ขอเชิญคุณ ชนกจันทาทองครับ
ท่านประธานสภาที่เคารพ ดิฉันนางสาวชนกจันทาทอง สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดหนองคายเขต 2 จากพรรคเพื่อไทยค่ะ วันนี้ดิฉันได้ร่วมยื่นญัตติด่วนเรื่องที่ดินทำกินของพี่น้องประชาชนค่ะ ซึ่งญัตติของดิฉันนั้นได้ร่วมเสนอกับท่านสสเชิงชาย ชาลีลิน สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดชัยภูมิพรรคเพื่อไทยค่ะ ดิฉันขออ่านร่างญัตติด่วนพร้อมกับให้เหตุผลประกอบนะคะท่านประธาน ดิฉันขอเสนอญัตติด่วนเรื่องขอให้สภาผู้แทนราษฎรตั้งคณะกรรมาธิการวิสามัญพิจารณาศึกษาและแก้ไขปัญหาการครอบครองและถือกรรมสิทธิ์ในที่ดินสปก.และที่ดินเขตทับซ้อนกับที่ป่าสงวนแห่งชาติของประชาชนเนื่องด้วยการครอบครองและใช้ประโยชน์ในที่ดินสปก.หรือเอกสารที่แสดงการครอบครองที่ดินที่สำนักงานปฏิรูปที่ดินเพื่อเกษตรกรรมหรือสปก.ออกให้ประชาชนเข้าทำประโยชน์ในเขตปฏิรูปที่ดินนั้นได้เกิดปัญหาในทางปฏิบัติหลายประการทั้งในด้านวัตถุประสงค์ของการใช้ที่ดินและข้อจำกัดสิทธิของผู้ครอบครองอันนำมาซึ่งข้อพิพาททางกฎหมายกับรัฐหลายครั้งจากการรวบรวมประเด็นปัญหาต่างๆที่เกิดขึ้นพบว่ามีประเด็นที่ส่งผลกระทบต่อประชาชนและก่อให้เกิดความไม่เป็นธรรมบางประการรวมทั้งมีข้อเสนอแนะในการใช้ที่ดินสปก.ที่น่าสนใจเมื่อพิจารณาจากสภาพสังคมที่เปลี่ยนแปลงไปได้แก่การกำหนดเงื่อนไขการสืบทอดมรดกที่ดินสปก.เรื่องการอนุญาตให้นำที่ดินสปก.มาใช้ในเชิงพาณิชย์นอกจากการใช้ในการเกษตรกรเท่านั้นเรื่องการไม่ได้รับความเป็นธรรมจากการปฏิบัติหน้าที่ของเจ้าหน้าที่สปก.เกี่ยวกับการยึดคืนที่ดินสปก.และประเด็นเรื่องการอนุญาตให้หน่วยงานท้องถิ่นนำที่ดินสปก.มาใช้การสาธารณประโยชน์เช่นการจัดทำที่ทิ้งขยะในชุมชนในขณะเดียวกันก็มีปัญหาการครอบครองที่ดินในเขตพื้นที่ทับซ้อนกับเขตป่าสงวนแห่งชาติ ที่เกิดข้อพิพาทระหว่างประชาชนที่ครอบครองที่ดินอยู่ก่อนการประกาศเป็นเขตป่ากับหน่วยงานของรัฐเนื่องจากเขตป่าสงวนแห่งชาติหลายพื้นที่ไม่มีสภาพความเป็นเขตป่าแล้วไม่อาจฟื้นฟูสภาพป่าคืนสู่ธรรมชาติได้เนื่องจากมีประชาชนเข้าครอบครองทำประโยชน์จนมีสภาพเป็นชุมชนอยู่อาศัยกรณีนี้จึงเกิดผลกระทบและข้อพิพาทระหว่างหน่วยงานของรัฐอันเป็นประเด็นปัญหาข้อกฎหมายที่ควรได้รับการพิจารณาเพื่อแก้ไขปัญหาเกี่ยวกับสิทธิการครอบครองและการใช้ประโยชน์ในที่ดินของประชาชนในที่ดินทั้งสองประเภทข้างต้นให้เกิดความชัดเจนด้านหนึ่งเพื่อรักษาไว้ซึ่งทรัพยากรธรรมชาติของรัฐ อีกด้านหนึ่งเพื่อการคุ้มครองสิทธิของประชาชนให้มีความมั่นคงแน่นอนในนิติฐานะของตนอันถือเป็นประโยชน์สาธารณะที่สำคัญยิ่งที่ควรจะได้มีการศึกษาและแก้ปัญหาดังกล่าวอย่างจริงจังและเร่งด่วนดังนั้นจึงขอเสนอยติด่วนดังกล่าวมาเพื่อให้สภาผู้แทนราษฎรพิจารณาตั้งคณะกรรมาธิการวิสามัญเพื่อพิจารณาศึกษาในเรื่องขอให้สภาผู้แทนราษฎรตั้งคณะกรรมาธิการวิสามัญพิจารณาศึกษาและแก้ไขปัญหาการครอบครองและถือกรรมสิทธิ์ในที่ดินสปก.และที่ดินเขตทับซ้อนกับที่ป่าสงวนแห่งชาติของประชาชนตามข้อบังคับการประชุมสภาผู้แทนราษฎรพุทธศักราช 2562 ข้อ 49 และข้อ 50 ส่วนเหตุผลและรายละเอียดจะได้ชี้แจงในที่ประชุมสภาต่อไป ท่านประธานคะ การเสนอร่างญัตติด่วนในครั้งนี้ค่ะดิฉันได้รับการร้องทุกข์จากพี่น้องประชาชนในพื้นที่เป็นจำนวนมากถึงขั้นกินไม่ได้นอนไม่หลับพี่น้องประชาชนชาวจังหวัดหนองคายของดิฉันค่ะประกอบอาชีพเกษตรกรนั้นมากกว่า 65% ซึ่งจังหวัดหนองคายของเราค่ะมีพื้นที่ที่ออกเอกสารสิทธิ์แล้วเนี่ยประมาณมีพื้นที่ทั้งหมดนะคะ 1,890,000 ล้านไร่ค่ะ พื้นที่ที่ยังไม่ได้ออกเอกสารสิทธิ์ที่ดินทำกินให้กับพี่น้องประชาชนนั้นมากถึง 820,000 ล้านไร่ค่ะส่วนใหญ่จะเป็นพื้นที่ที่ปฏิรูปที่ดินเพื่อเกษตรกรรมซึ่งสปก.นะคะก็คือสำนักงานปฏิรูปที่ดินนั้นได้ยึดการออกเอกสารสิทธิ์ตามพระราชบัญญัติการปฏิรูปที่ดินเพื่อเกษตรกรรมพุทธศักราช 2518 ซึ่งเป็นกฎหมายที่เก่ามากดิฉันยังไม่เกิดเลยค่ะและยึดหลัก9อรหันต์นะคะ ซึ่งบริบทข้อเท็จจริงในวันนี้ค่ะบริบทของสังคมนั้นเปลี่ยนไปชุมชนเกษตรกรรมนั้นไม่ได้ทำเฉพาะเกษตรกรรมอย่างเดียวแต่ได้ทำประกอบอาชีพอื่นด้วยและอีกเหตุผลหนึ่งนะคะที่สำคัญเลยที่พี่น้องประชาชนนั้นเข้ามาร้องทุกข์เป็นจำนวนมากถึงขั้นกินไม่ได้นอนไม่หลับนั้นเนื่องจากค่ะผู้ที่ได้รับใบอนุญาตประสบปัญหาด้านเศรษฐกิจคนที่ได้รับ เอกสารสิทธิ์สปก.ค่ะ ประสบปัญหาด้านเศรษฐกิจจึงจะต้องขายต่อผู้ที่ซื้อต่อนั้นนะคะก็ไม่ได้นำไปทำอาชีพอื่นก็ยังประกอบอาชีพเกษตรกรรมอยู่นะคะซึ่งทั้งสองเหตุผลนี้ค่ะเป็นเหตุผลที่พี่น้องประชาชนเข้ามาร้องทุกข์และก็เป็นเรื่องที่ดิฉันต้องนำเสนอยติด่วนในวันนี้ค่ะขอสไลด์ประกอบด้วยนะคะ และในวันนี้เองค่ะพี่น้องประชาชนชาวจังหวัดหนองคายค่ะมีความหวังกับนโยบายที่ดินเพื่อไทยที่รัฐบาลเพื่อไทยได้ประกาศในระหว่างการหาเสียงเอาไว้นะคะว่าจะเร่งรัดออกโฉนดแก้กฎหมายพิสูจน์สิทธิ์จัดหาที่ดินทำกิน50ล้านไร่เพิ่มพื้นที่สีเขียวทั่วประเทศทั้งหมดนะคะแบ่งเป็น3กลุ่มค่ะกลุ่มแรกก็จะเป็นการออกโฉนดให้กับประเภทเอกสารสิทธิ์สค1ซึ่งนะคะจะมีประมาณ1ล้านไร่1ล้านแปลงนะคะทั่วประเทศกลุ่มที่2ค่ะก็คือเป็นเอกสารสิทธิ์ประเภทสปก.นะคะทั่วประเทศนั้นจะมีประมาณ33ล้านไร่เป็นโฉนดเพื่อวนเกษตรและก็ป่าไม้ในกลุ่มที่3นี่ค่ะจะเป็นกลุ่มป่าแยกเป็น3กลุ่มย่อยก็จะเป็นกลุ่มป่าสงวน7ล้านไร่นะคะปลูกป่าเศรษฐกิจเพื่อโฉนดกลุ่มที่2ก็คือคนพื้นที่สูงกว่า10ล้านไร่ปลูกได้ขายได้และกลุ่มสุดท้ายกลุ่มที่3ค่ะก็คือชุมชน 20,000 หมู่บ้านชาวเขาชุมชนท้องถิ่นเปลี่ยนเป็นนิคมสหกรณ์ป่าชุมชนค่ะและดิฉันก็มีเรื่องให้ดีใจนะคะเมื่อวันที่13กันยายนที่ผ่านมาค่ะ เมื่อท่านรัฐมนตรี ว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ท่านธรรมนัสพรหมเผ่ารับตำแหน่งมีอำนาจสั่งการทันทีท่านก็ลงมือค่ะทำนโยบายนี้ทันทีและประกาศว่าจะออกโฉนดนะคะ33ล้านไร่ที่เป็นโฉนดที่ดินของกระทรวงเกษตรในประเภทสปก.ให้กับพี่น้องประชาชนดิฉันจึงนำเรียนผ่านท่านประธานสภาค่ะไปยังคณะรัฐมนตรีนะคะ ให้ช่วยเร่งรัดแก้ไขปัญหาที่ดินทำกินและเร่งรัดนโยบายการออกที่ดินทำกิน50ล้านไร่ให้กับพี่น้องประชาชนโดยด่วนด้วยค่ะขอบพระคุณค่ะท่านประธาน